ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะมานำเสนอกับตอนที่ว่าความห้าวของคุณแมทและก็สิ่งที่คุณแมทเสียใจที่สุดกับเรื่องดราม่า ครั้งใหญ่ในครั้งนี้ครับอ่ะเพื่อนๆอาจสงสัยว่าเอ๊ะคุณแมทเนี่ยเป็นคนห้าวเป้งจริงไหมฉายาห้าวเป้งเนี่ยทำไมถึงได้รับว่าฉายาห้าวเป้งมาลองฟังดูครับ
แมทพูดแรงก็จริงแมทยอมรับแมทเป็นคนไม่ยอมคนก็จริงแมทยอมรับเพียง
อ่ะเธอเป็นคนไม่ยอมคนจริงๆนะฮะนั่นหมายความว่าเฮ้ยเธออาจจะเป็นคนห้าวเป้งจริงๆมาฟังต่อครับ
แต่ว่าเจตนานั้นคือช่วงนั้นคืออยากแค่จะบอกว่าแบบเฮ้ยอยากจะเถียงทุกคนว่าเอ้ยมันแค่ไม่จริงนะมันแค่ไม่จริงนะ
นั่นแหละครับคือมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่คุณแมทแบบออกมา ต่อล้อต่อกรกับชาวเน็ตกับคนดูกับแฟนคลับกับ FC ครับแบบว่า <coughs> ออกมาต่อล้อแบบออกตัวแรงอะไรอย่างเงี้ยจนทำให้หลายๆคนอาจจะไม่พอใจเธอในการตอบคำถามของเธอแบบจ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าด้วยความเธอที่เธอบอกตอนแรกนะเพราะว่าเธอเป็นคนไม่ยอมคนเธอเป็นคนพูดแรงอะไรอย่างนี้ เลยทำให้เธอแบบแสดงออกมาอย่างนั้นเนาะแต่เท่าที่เธอบอกมาแต่เจตนาของเธอก็คือแบบว่า เนี่ยเจตนาของเธอก็คือจะบอกว่า
เพียงแต่ว่าเจตนานั้นคือช่วงนั้นคืออยากแค่จะบอกว่าแบบเฮ้ยอยากจะเถียงทุกคนว่าเอ้ยมันแค่ไม่จริง
มันแค่ไม่จริงมันอาจจะมีข่าวลืออะไรสักอย่างเนี่ยแต่มันเป็นแค่ข่าวลือไงเธอก็อยากจะเถียงว่ามันไม่จริงแต่เธอเถียงในสไตล์ของเธอแค่นั้นเองฮะ นะฮะและเรื่องนี้ครับทำให้เธอได้เรียนรู้อะไรบ้าง
แต่เราได้เรียนรู้แล้วว่ามันผิดที่ผิดเวลาแล้วก็
เห็นไหมฮะเธอได้เรียนรู้แล้วว่ามันผิดที่ผิดเวลา นะครับผม แล้วก็เธอก็ได้บอกด้วยนะครับว่าในทางช่องอ่ะผู้ใหญ่ทางช่องอ่ะ ได้บอกคำคำหนึ่งกับเธอแล้วก็เธอครับก็จะมาบอกกับเรา เป็นคำที่ว่า
น้ำเชี่ยวไม่ควรเอาเรือเข้าไปขวางเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราใจร้อนเกินไป
เห็นไหมฮะน้ำเชี่ยวไม่ควรเอาเรือเข้าไปขวาง เธอก็บอกว่าเฮ้ยเธอยอมรับแล้วว่าตอนนั้นอ่ะเธอใจร้อนเกินไปครับผมอ่ะนั่นแหละครับผม แล้วก็สิ่งที่คุณแมทนะครับอยากจะบอกกับทุกคนนั่นคืออะไรครับคุณแมทอยากจะบอกอะไรกับทุกคนครับ
ที่อยากจะขอทุกคนคือ ถ้ามีอะไรโมโหซึ่งแมททราบดีแล้วก็แมทเข้าใจอะค่ะแบบอยากจะขอให้ลงที่แมทคนเดียวอะค่ะ
เห็นไหมครับ คือเขาจะบอกว่าสิ่ง ที่อยากจะขออยากจะบอกทุกคนก็คือ ถ้าแบบถ้าคุณแมททำอะไรให้เพื่อนๆไม่พอใจอ่ะทำให้พวกเราคนดูไม่พอใจก็คือมันลงที่แมทคนเดียว แต่ทำไมล่ะ
ไม่อยากให้ มันสิ่งที่
คือประมาณว่าไม่อยากให้ไปลงที่อื่นนั่นแหละ นะฮะ ก็คือแบบว่านี่ฮะหวั่นกระทบถึงคนรอบข้างอ่ะนั่นแหละ แล้วคุณแมทแล้วเพื่อนๆอยากดูไหมว่าดราม่าที่เกิดมาครั้งใหญ่ๆที่สุดเนี่ย อะไรเชื่อว่าหลายๆคนคงอยากจะฟังเพลงนี้เนาะก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่เกิดมาดราม่ามาเนี่ย สิ่งไหนที่ทำให้คุณแมทเสียใจที่สุดมาฟังกันครับ
สิ่งที่เสียใจที่สุดของเรื่องนี้คือไม่ใช่แมทโดนด่าแต่ว่าเป็นการที่คนรอบข้างทั้งหมดอะ เดือดร้อนแล้วก็ได้รับผลกระทบจากการกระทำของแมทเองซึ่งแมทยอมรับและแมทก็เห็นแล้วว่ามันเป็นยังไง
นะเห็นไหมครับ ก็คือ คนรอบข้างของเธอนะครับโดนด่าโดนกระแสดราม่าเธอไปด้วย เธอก็เลยใจอ่อนเพราะคนนี้ตรงนี้แหละครับนะผมเคยได้ยินเนาะว่าเฮ้ยถึงแม้เราจะแข็งกับหินผาเราจะห้าวเป้งขนาดไหนแต่สุดท้ายแล้วเราก็ทนเห็นคนที่เรารักอะเจ็บไม่ได้หรอกครับ ต่อให้เราจะทนเจ็บทนห้าวต่อให้เราจะรับ เรายอมรับยอมอะไรแค่ไหนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะทนเห็นคนที่เรารักไม่ เจ็บไม่ได้แน่นอนครับฟังต่อครับ
คือไม่อยากให้คนไปด่าไปว่าใครเลย
เห็นไหมครับเขาก็ได้ขอนะว่า มีอะไรลงที่เธอแต่ไม่อยากให้คนรอบข้างของเธอได้รับผลกระทบแล้วก็ไม่อยากให้พวกเราอะ ไปด่าไปว่าใคร
โดยเฉพาะคุณแม่ของแมท ครอบครัวพี่สงกรานต์พี่แอฟ
นั่น
แล้วคนที่สำคัญที่สุดคือน้องปีใหม่
นี่ครับนี่ครับอ่ะและนี่ก็คือทั้งหมดจากคลิปนี้เนาะ ก็คือสรุปง่ายๆนะครับเธอเป็นคนแรงเป็นคนห้าวเธอก็เลยแสดงออกไปแบบนั้นแต่ด้วยเจตนาของเธอเท่านั้นเองเจตนาที่จะบอกว่าเรื่องที่เป็นข่าวลืออะไรพวกนั้นน่ะมันไม่จริงนะ มันไม่จริง ก็นั่นครับ เลยทำให้รู้ว่า ว่าเธอมีแค่มีเจตนาจะบอกแต่เธอบอกในมุมมองของเธอเธอเป็นตัวของตัวเธอเองมากเกินไปเท่านั้นเองครับ แต่ตอนนี้เธอก็ได้เข้าใจละแล้วก็ได้วลีเด็ด ได้คำพูดที่บอกว่าน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางเธอยอมรับตัวเองว่าเธอใจร้อนนั่นแหละครับผมแล้วก็เธอไม่อยากให้พวกเราอะ ไปด่าคนรอบข้างของเธอ นั่นแหละครับผม นะและนั่นแหละครับก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วฮะ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงกับการให้สัมภาษณ์ของคุณแมทในครั้งนี้อะที่ผมบอกว่าผมจะมาบ่นๆจะมาพูดๆหน่อยเนาะก็คือว่ามีคอมเมนต์แบบประมาณว่า เฮ้ยผมมาอวยคุณแมทหรือเปล่าเฮ้ยผมได้รับสคริปต์มาอย่างนี้เหรอผมเขียนสคริปต์มาอวยคุณแมทอย่างนี้เหรอผมเป็น FC คุณแมทตัวยงอย่างนี้เหรอผมเป็นแฟนคลับคุณแมทตัวยงอย่างนี้เหรอไม่ใช่นะครับผมเป็นกลางนะครับผมแค่มานำเสนอข่าวนะผมอยากจะเป็นนักข่าวนะผมเลยมาหัดดูนะ แล้วก็ ที่สำคัญเลยก็คือ คุณลองดูรูปคลิปสิเห็นไหม ในก็คือรูปแบบลักษณะหรือว่าแบบ รูปภาพโดยรวมของคลิปอะ เธอออกมาร้องไห้เธอออกมายกมือไหว้เธอออกมาแบบน้ำตาคลอคอแบบจะร้องไห้นะน้ำตาคลอคอปีๆนะร้องในใจนะมั้งนั่นแหละ มันก็ทำให้ผมรู้ว่าเนี่ยผมก็ต้องเห็นใจเธอไม่ใช่ว่าผมจะมาหมั่นไส้เธอไม่ใช่ผมจะมาเกลียดเธอมันไม่ใช่อย่างนั้นนะผมไม่สามารถแสดงออกไปอย่างนั้นเนาะเพราะมีคอมเมนต์บอกว่า นายไม่ไอคนใส่แว่นน่ะไอพิธีกรมันไม่รู้หรอกว่าอันนี้ไอเนี่ยมันเสแสร้งมันอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่สามารถจะตรัสรู้ได้จริงๆนะเพราะว่าผมดูจากในคลิปแล้วก็เธอเสียงสั่นๆจริงๆอ่ะเธอน้ำตาคลอๆจริงๆอ่ะแล้วเพื่อนๆจะให้ผมเข้าใจว่าเธอมาโกหกอย่างนี้เหรอ ผมทำใจเข้าใจแบบนั้นไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่าผมดูด้วยตาผมแล้วผมก็นี่เนาะ ตามนี่เนาะตามรูปแบบคลิปเนาะ ก็ได้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆคิดยังไงนะก็ลองคอมเมนต์กันมาดูเฮ้ยหรือว่าอาจจะเพราะผมเป็นผู้ชายวะ ผมเป็นผู้ชายผมก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรพวกนี้หรือเปล่าวะแล้วผมก็เพิ่ง มาดูพวกบันเทิงพวกอะไรด้วยไง ก็ต้องขอบ่นยาวๆหน่อยจริงๆคลิปมันจบตั้งนานแล้วนะเพื่อนๆ ที่สำคัญก็คือถ้าใครฟังถึงผมขอบคุณมากๆครับ ที่อยากบอกก็คือว่าช่วยกดไลค์ให้กันหน่อยอย่ากด dislike ให้กันเลยนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กัน ถ้าไม่ชอบอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์บอกได้แต่ไม่ใช่ว่าหาว่าผมเข้าข้างใครคนนู้นคนนี้ ไม่ใช่นะครับผมเป็นกลางนำเสนอตามรูปแบบข่าวตามรูปแบบข่าวที่แบบมีลักษณะ มันเป็นแบบไหนอ่ะเรามองออกมันเป็นแบบไหนไหลไปตามน้ำอะครับ แต่นี่เขาก็ต้องนำเสนอแบบพูดดีๆหน่อยเพราะว่า เธอยอมรับแล้วเหมือนที่ผมบอกไปนะเนาะเห็นไหมมีวลีมีอะไรบอกให้ เธอยอมเจ็บยอมรับแบกทุกอย่างแต่เธอไม่อยากให้ทุกคนเนี่ย ไปว่าไปด่าคนที่เธอรักหรือคนรอบข้างของเธอนั่นเองฮะและนี่ก็คือทั้งหมดจากคลิปนี้ครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณการไลฟ์สดนะครับจาก 9Entertain ด้วยครับเนาะก่อนนี้ก็เป็นเพียงบางส่วนบางตอนเท่านั้นมาเจาะลึกเจาะเข้าประเด็นอีกหน่อยนะครับผมเพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับก็ลองคอมเมนต์มาดูนะใครที่เป็นผู้หญิงนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงนะก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าเพราะว่าบางทีผมเป็นผู้ชายผมก็ไม่รู้เรื่องไง มองไม่ค่อยออกหรือว่ายังไงทำไมแบบมีแต่คนคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยผมอวยผมเข้าข้างผมอะไรยังไงผมงงเลย พอมีการในคอมเมนต์นะครับคุณเลิฟเลิฟเอยคุณ MD เอยเนี่ยแล้วใครอีกคุณบังบังเอยโอ้โห ไม่รู้ว่ามาจากสาวกมาจากสำนักไหนนะฮะอ่ะก็นะครับใครที่รู้จักก็ลองมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ นะและถ้ายังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ